สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่พาน้องเฮามาเบิงของดีงัวงามอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มสำหรับ FC ลูกข้าวเหนียวผู้มักงัวงามพันธุกรรมดี อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่พามาชมนะครับทุก EP บ่มีผิดหวังครับพี่น้องนะครับนั่นก็คือต้นทอนรุ่งเรืองนะครับยานยนต์หรือว่าต้นทอนฟาร์มครับพี่น้องคลิปนี้ EP นี้นะครับผมเดี๋ยวพาเบิงลูกผสมสวยๆยังอยู่ในกล่องตอนนี้พี่น้องนะครับบ่แดงแต่แขวครับพี่น้องนะครับ EP นี้เด็ดๆเลยไผอยากเห็นลูกออกฟอร์ดสวยๆ บวกกับแม่520เดี๋ยวถ่ายคลิปเบิ้งนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวต้นคลิปเบิ้งงัวสาวเบิ้งงัวแม่ทองไผอยากได้สาวทองนะครับเฟรมใหญ่ๆหนาๆลึกๆ เบิ้งแล้วนะครับเลือกบ่ถูกกันเลยละครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวพูดจาทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็เอาวัวสาวกับวัวท้องนะครับ แล้วก็แม่ลูกมาให้ดูนะครับ
ครับผม
ครับ
ทั้งหมดกี่ตัวครับพี่ต้น
วันนี้มีลูกผสมทั้งหมด 6 ตัวครับ
ลูกผสมมี 6 ตัวนะครับพี่ต้นเนาะ
ครับ
นะครับเอาช่องทางการติดต่อหน่อยครับพี่
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0819647971
ครับผม
แล้วก็ ID Line เบอร์นี้ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผมเอานะครับผมสำหรับ
ครับ
EP นี้ก็ถือว่ามีแต่ใหญ่ๆนะครับพี่ต้นเนาะ
ครับผม
นะครับมีแต่เฟรมใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเบิ้งเม็ดสีเบิ้งเฟรมนะครับเบิ้งโครงสร้างนะครับใหญ่ๆทุกตัวนะครับมีทั้งวัวติดท้องนะครับผมแล้วก็วัวรอผสมเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมเอา
วัวที่ท้องแล้วนี่ก็ท้องแยกเพศทั้งหมดเลยนะครับ
ท้องแยกเพศทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับผม CT 1/7ก็มีไหมพี่
มีครับตัวท้ายนะครับ CT 1/7
ท้อง CT 1/7แยกเพศก็มีนะครับ
ครับแล้วก็แจ็ค 111/5 แยกเพศ
เอานะครับผมอยู่นี่
วีโก้2ล้านแยกเพศนะครับ
ครับผมเอาสำหรับผู้ใดนะครับอยากจะได้แบบท้องแยกเพศเน้นเอาเพศเมียนะครับไปต่อยอดในคอกในฟาร์มได้ลูกได้เต้าเป็นเพศเมียนะครับสำหรับ EP นี้ก็คอกนี่เพิ่นใส่แยกเพศนอกให้กันเลยทีเดียวครับพี่น้องนะครับถูกใจแน่นอน เดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะพี่ต้นเนาะ
ครับตัวแรกนี่จะเป็นแบรนด์ผมเลยครับเป็นลูกKF68
ลูกสาว KF68
ตัวนี้อายุเขาได้ 18 เดือนจะเข้า 19 เดือนเป็นสัตว์แล้วนะครับจะผสมเขารอบเขานี่วันที่ 17 นี้
วันที่ 17 นี้ผสมใช่ไหมครับพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับอันนี้ก็นับรอบเรียบร้อยรอผสม
ใช่ครับ
อันนี้ลูกสาวกาเลต KF68 อายุกี่เดือนนะครับ
18 จะเข้า 19 เดือนครับ
18 จะเข้า 19 เดือนนะครับ
ดูเม็ดสีนะครับ
อันนี้คือเบิ้ง pigment เม็ดสีครับพี่น้องเบิ้งเม็ดสีเพิ่นนะครับอันนี้คือจุดเด่นของเพิ่นคือสำหรับผู้มักเฟรมยาวนะครับเม็ดสีดีที่สำคัญจด F วัว F1 เนาะ
ใช่ครับ F1 เป็นแบรนด์ผมเลยครับ
แบรนด์ของต้นทอนฟาร์มนะครับนายทีทีตัวนี้อู้ครับเบิ้งครับ
คนจุงผมนะ
182 คนสูงสูง182ด้วยครับพี่น้องนะครับหลายท่านก็ว่าโอ้งัวคือว่าสูงซ้ำคนนะครับ เพราะว่าคนเป็นคนตัวสูงครับ182นะครับตัวว่าใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่แน่นอน
ตัวนี้มี140ประมาณ146 147ได้ครับตัวนี้
ครับผม พี่ต้นเตรียมน้ำเชื้อตัวไหนไว้ครับ
ตัวนี้ผมว่าจะใส่ไม่ CT 1/7แยกเพศก็จะใส่ 111/5 ให้นะครับ
ครับผมเอานะครับบอ1/7นะครับกับเป็นตอง1/5เนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมสำหรับ FC ผู้เบิ้งคลิปแล้วอยากจะให้เพื่อนผสมตัวใดเบิ้งคลิปแล้ว
บอก
ให้เพื่อนผสมให้แล้วเพื่อนทับให้ครับพี่น้องนะครับครบรอบที่จะผสมนะครับวันที่อะไรนะพี่ต้น
17 นี้ครับ
วันที่ 17 นี่ครับผู้ใดเบิ้งคลิปแล้วก็สนใจอยากจะได้แบบผสมให้พร้อมใส่แยกเพศนอกให้พร้อมครับพี่น้องนะครับลูกสาวนะครับผมKF68 นะครับเดี๋ยวใส่แยกเพศนอกกำลังอยู่ในช่วงระหว่างเลือกจะใส่ CT 1/7แยกเพศ หรือแจ็คตอง1/5แยกเพศ
ครับ
นะครับ
ที่ผมจะใส่ 2 ตัวนี้เพราะว่ามันมีใส่แล้วติดเลยครับเนี่ยพวกนี้ที่ติดไปเนี่ยครับ
ครับ
มันน้ำเชื้อวิ่งดีมากครับก็เลยจะเอามาใส่ให้
ครับผมเอาฟังราคาหน่อยครับพี่ต้น
ตัวนี้เปิดไว้ 99,000 ครับ
90,000ครับอีก 9,000 บาท
พร้อมผสมให้นะครับ
พร้อมผสมน้ำเชื้อแยกเพศนอก1/7หรือว่าตอง1/5แล้วแต่นะครับใครดูคลิปแล้วอยากให้ผสมตัวไหนจับจองมาได้
ครับ
นะครับตัวแรก 90,000 กับอีก
9,000 ครับ
9,000 บาทนะครับลูกสาวกาเลต KF68
ครับ
F1 นะครับเอาสนใจก็ทักทายมาได้ครับพี่น้องนะครับเบิ้งนะเขาพอดีจักรอบนึงนะครับเบิ้งใกล้ๆนะครับเอารอบโต
สีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
ดีนะครับผมชีสดีเม็ดสีได้นะครับท้ายสวยนะครับดูการยืนท้ายยกสวยครับตัวนี้
หลังนี่ตรงสุดหางเลยนะครับ
นี่ครับของดีนะครับผมกาเลต KF68 ครับพี่น้องนะครับผลงานเป็นทีประจักษ์ให้พี่ให้น้องในเรื่องของเม็ดสีนะครับให้มักงัวแดงบัวตอบโจทย์บ้านเฮาแน่นอนนะครับผมเอาตัวแรกผ่านไปเดี๋ยวชมตัวที่ 2 กัน
ตัวที่ 2 นี่เป็นตัวเขาเป็น CY 096นะครับ
ตัวที่ 2 นี่เป็น CY 096
ครับแล้วก็มาท้องกับวีโก้2ล้านแยกเพศครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ได้ 3 เดือนจะเข้า 4 เดือนนะครับ
วีโก้2ล้านแยกเพศนะครับ
ใช่ครับ
เอาเจ้าวีโก้2ล้านนะครับตอนนี้ผลงานออกเยอะนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับถือว่าใครที่
ใช้ได้เลยครับ
นะครับทับวีโก้2ล้านไว้จะนะครับเห็นว่าพัฒนาการนะครับตอนนี้วีโก้2ล้านให้ลูกเริ่มนิ่งแล้วครับพี่น้อง
ใช่ครับ
นะครับเริ่มนิ่งแล้วนะครับให้ลูกถือว่าเป็นในเรื่องของเม็ดสีนะครับตะหนอกก็ดีครับวีโก้2ล้านก็ถือว่าตอบโจทย์บ้านเฮานะครับแม่เพิ่นเป็นลูกสาวของ CY 096
096 ครับ
เอานะครับ
ลูกในท้องเป็นตัวที่ 2 นะครับตัวแรกนี่ขายไปแล้วแสนกว่าบาทนะครับ
ครับผมเอานี่ครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับงัวโพ่หัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้องลูกที่ 2ค่าทองตัวนี้กี่เดือนแล้วครับพี่ต้น
ตัวนี้ได้จะเข้า 4 เดือนครับ
อาจจะเข้า 4 เดือนแล้วนะครับตัวนี้จะเข้า 4 เดือนแล้ว
เชื่องมากนะครับ
ลูกที่ 2ค่าทองส่วนสูง100เท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้มี 147 ครับแต่ได้เรื่องความลึกครับตัวนี้ลึกมาก
ได้ลึกได้หนาครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยวีโก้2ล้านแยกเพศนะครับดูถ่ายครับเบิ้งถ่ายใหญ่เต็มดีพี่น้อง หัวหางนี่ครับจุดเด่น หลายท่านเห็นแต่งัวหางเขินๆนะครับเอาเลี้ยงนี่เอาพวกยิ่งๆสิไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องหางสวยหางงามนะครับผม นี่ครับ เบิ้งให้ครบทุกด้านเลย ตัวที่ 2 ได้งัวทองไปเลี้ยงนะครับเอาราคาหน่อยครับพี่ต้นตัวที่ 2 เปิดไว้ที่
85,000ครับ
85,000 ตัวนี้ท้องวีโก้
ครับ 2 ล้านแยกเพศ
นะครับ 2 ล้านแยกเพศเป็นลูก CY
ครับ
096นะครับอยากเก็บพันธุกรรมดีๆนะครับกะทักทายพี่ต้นมาได้ตำหนิบ่มีจักมองครับพี่น้อง
ไม่มีครับ
คอกนี่ฟาร์มนี่ถ้าเลือกมาแล้วก็คือต้องดีแน่นอน
ถ้าใคร ใช่ครับถ้าใครอยากเห็นลูกเขาตัวแรกเดี๋ยวผมส่งให้ดูหรือทักเข้ามาในไลน์ผมก็ได้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวส่งให้ดูครับ
เอานะครับ
สวยมาก
สวยๆครับพี่น้องเอาราคาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ต้นเปิดไว้ที่
85,000ครับ
85,000ราคานี้ต่อรองได้
ครับ
รถส่งถึงหน้าบ้านหน้าคอกแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับดูแลแบบ VIP บ่ต้องกังวลว่าที่อัดที่แง่ขี้ข้อกันไปพี่น้องนะครับสวยๆแบบนี้ทักทายมาได้ครับนะครับสำหรับ FC ผู้หางัวดีงัวงามราคายังไปต่อกันได้ในเรื่องของพันธุกรรมแล้วก็ลูกในท้องนะครับก็ถือว่ามองว่าเป็นกำไรได้ล่ะพี่น้องนะครับผู้เอาไปเลี้ยงดูแลแล้วก็ใส่ใจเพิ่นจักหน่อย
ใช่ครับ คนที่เลี้ยงใหม่ๆเนี่ยเหมาะเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งมันมีลูกให้แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ราคานี้มันไปต่อได้นะครับได้ลูกตัวเดียวก็คุ้มนะครับเนี่ย
นี่ครับ เอานะครับเอาต่อไปเบื้องตัวที่3ครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมกัน
ครับ
ตัวที่3ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นวัวสาวนะครับถือว่าเป็นเรื่องของพันธุกรรมดีนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
ครับ ตัวนี้ ตัวเขาเนี่ยเป็นอาปาเช่1/50สายอาปาเช่1/50แล้วก็มาท้องกับแจ็ค111/5ครับ
ครับผม
แยกเพศตัวนี้ท้องได้3
นี่ครับผม
เดือนกว่านะครับ
ไผมักอาบาเช่1/50ครับพี่น้องงัวดังนะครับพอเบอร์ต้นของโลกจากฟาร์ม VL นะครับสถานะตอนนี้ ลูกสาว1/50เนาะ
ใช่ครับท้อง
นะครับท้องกับแจ็คตอง
แจ็ค 111/5
1/5แยกเพศนอก
แยกเพศ ครับ
93%
ครับ
กี่เดือนแล้วพี่
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าสุดคุ้มนะครับสำหรับแม่สาวตัวนี้ส่วนสูงอยู่100เท่าไรครับผม
145บวกครับ
145บวกเป็นงัวแม่สาวครับพี่น้อง
ท้องแรกนะครับตัวนี้
หนึ่ง สาวทองแรกได้สดได้สวยนะครับไผกำลังมองหาพันธุกรรมดีๆอีกหนึ่งสาวครับลำดับที่3นะครับจากต้นท่อนฟาร์ม ตัวนี้ลูกอาเบเช่1/50ท้องกับนะครับตอง
แจ็ค 11/5
แจ็คตอง 1/5ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ต้น
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้ 135,000 ครับ
130,000กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยหนังหนาซาใหญ่นะครับผมเอาเฟรมดี
ตะหนอกดี
ตะหนอกดีชีดสวยนะครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับชีดสวยตัวนี้เป็น
ชีสดี ครับ
F1 นะพี่ต้นเนาะ
F1 ครับ
ตัวนี้ F1 นะครับใบเพชรดีกรีครบนะครับผม100,000กับอีก
35,000
15,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับหนอกดีนะครับ เส้นหลังดีนะครับโคนหางใหญ่ครับดูนะครับ เบิ้งมือเอาที่ครับพี่น้องนะครับโคนหางใหญ่ครับตัวนี้โคนหางใหญ่ถือว่านะครับไทยก็งามนะครับหนอกก็ดีชีดก็สวยนะครับเบิ้งแม่บอกแม่พันธุ์ส่วนมากก็ถ้าได้สนามประกวดก็เบิ้งชีดนะครับน้ำนะครับบวกกับเฟรมนะครับผมของความลึกนะครับแล้วก็
ให้ดูอีกครั้ง
คอขาทรงพลังลึกนะพี่ต้นเนาะ
ลึกมากครับ
ตัวนี้ลึกนะครับ
จะคล้ายๆกับเจ้าปารีสผมเพราะปารีสผมก็เป็น1/50เหมือนกัน
นี่ครับสไตล์อาปาเช่1/50เมืองครับลึกๆเลย
ที่เห็นเลยครับอาปาเช่นี่ได้ตะหนอกก่อนเลยครับ
ครับผมเอาสำหรับผู้สนใจก็ทักทายพูดจาพูดคุยมาได้นะครับผม3ตัวผ่านไปเดี๋ยวบางตัวที่4ครับพี่น้อง
ตัวที่4นี่เป็นไฮไลท์ตัวเขาเป็นลูฟัส333
เอาลูฟัส333ครับพี่น้อง
เห็นไหมดูความลึกแล้วก็มาท้องกับแจ็ค11/5แยกเพศตัวนี้ได้4 เดือนกว่า
อย่างใหญ่อย่างสวยนะครับล่ำยาวใหญ่หนาลึก
หนาลึกครับตัวนี้
นะครับไทยแบบบายนอว่างัวไทยมะนาวตัดเป็นยังไงได้ยินแต่เว่าแต่
ดูเดิน
พูดคุยกันนะครับตัวนี้ที่สำคัญท้องด้วยนะพี่ต้นเนาะ
ท้องครับท้องแยกเพศนอก
ที่สำคัญท้องแยกเพศกับตอง1/5นะครับแจ็คตอง1/5แยกเพศกี่เดือนแล้วครับพี่ต้น
4 เดือนกว่าครับตัวนี้
4 เดือนกว่าๆนะครับตัวนี้ F1 เนาะพี่ต้นเนาะ
F1 ครับ
นี่ครับผมลูกสาวลูกฟัด333นะครับท้องกับแจ็คตอง1/5ส่วนสูงมี145บวก
ใช่ครับ
นะครับ145บวกที่สำคัญพี่น้องความยาวของลำตัวแล้วก็ช่วงท้ายที่ใหญ่นะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
การจุของกล้ามเนื้อนะครับผมให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับนี่ครับเบิ้งการจุของกล้ามเนื้อท้ายเพิ่นครับนี่ครับ
ขาที่ใหญ่นะครับ
ขาใหญ่นะครับแล้วก็มีความลึกของลำตัว
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องแม่บอกลูกผสมเกรด A ของแท้ครับพี่น้อง F1 นะครับพี่น้องอย่าลืมมานี่คืองัว F1 นะครับผมได้ใหญ่ได้หนาท้องพ่อนอกแยกเพศคือกันนะครับสายพันธุกรรมอย่างดีเลยพี่น้อง
ตัวเขาก็เป็นนอกเป็น
สุดคุ้มครับพี่น้องแม่นี่ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มไผได้ไปเป็นแม่บอกนะครับส่งลูก2ตัว3ตัวพี่น้องมีแต่กำไรแน่นอนนะครับผมเบิ่งจากเฟรมของเพิ่นแล้วได้เง่าได้ลึกนะครับเดี๋ยวเบิ่งทางถ่ายพร้อมครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งทางถ่ายชัดๆนะครับตัวนี้สวยนะครับท้ายใหญ่นะครับดูครับดูมัดท้ายเนื้อเต็มท้ายมะนาวตัดสวยๆครับพี่น้องเบื้องการยืนนะครับ
เดี๋ยวดึงให้ดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้
ครับเอาโอ้งามครับพี่น้อง
ดูหน้าอกนะครับ
ผู้ไทยยังมักเลยครับพี่น้องนะผู้ไทยยังมักเลยนะครับเราก็โอ้บอกข่าวใหญ่ๆนะครับต่างข้อหลายๆเอาฟังราคาหน่อยพี่ต้น
135,000 37,000 ครับ
137,000 บาท กับลูกสาวลูฟัต333ท้องกับแจ็คตอง1/5นะครับแจ็คตอง1/5สายเล่8/9ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแม่นี่ราคานี้ยังพูดคุยต่อรองกันได้นะพี่ต้นเนาะ
ได้ครับมาคุยกันครับพร้อมส่งนะครับส่งถึงที่
เอาส่งถึงที่ครับพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับเอาไผมักแบบสูงไงเดี๋ยวไปเบิ้งเฟรม155บวกกันครับพี่น้อง
ตัวนั้น
ทองซีที่ 1/7 แยกเพศ
1/7แยกเพศ 16,000 นะครับ
เอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันแม่พุ่นครับพี่น้องเอาฝากไว้อีกหนึ่งตัวลำดับที่4นะครับลูฟัด333นะครับ ครับใหญ่ยาวครับพี่น้องแม่นี่ เดี๋ยวเอาใส่ใหญ่ออกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
ตัวนั้น165บวกนะครับความสูง
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งใส่165บวกกันครับพี่น้องโอ้ผ่านมา4โตแล้วนะครับผมนะครับมาทายที่ก่อคอกไปต้นสนุกกับการนะครับไล่สายพันธุกรรมไล่นะครับผมนะครับการต่อสายนะครับการพัฒนาพี่น้องเบิ้งกับเป็นแนวทางเป็นความรู้เอาครับนะครับพลาดผิดพลาดบางใดก็ต้องขออภัยนะครับเรื่องสายพันธุกรรมกับซอยกันคอมเมนต์มาได้ครับพี่น้องนะครับมักแบบใดสำหรับผู้เลี้ยงผู้พัฒนานะครับเลี้ยงเพื่อการพัฒนานะครับผมเพื่อความยั่งยืนเนาะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับถ้าพันธุกรรมดีนะครับงัวเฮากับสีงามคืองัวเมืองนอกล่ะพี่น้องนะครับ แม่นเลี้ยงเอาไปขายกินเนื้อขันแม่บอกดีนะครับลูกเต่าออกมาก็ให้เนื้อดีครับพี่น้องเอาตัวต่อไปตัวนี้สูง100เท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวนี้165บวกครับ
สูง165บวกครับพี่น้อง165บวก
ตัวเขานี่เป็น CY 096
ลูกสาว CY 096
ครับมาท้องกับ CT 1/7แยกเพศนะครับ
ครับผมท้องที่เท่าไหร่พี่ต้น
ท้องที่2ครับ
เอาท้องที่2ครับพี่น้อง
ตัวแรกนี่ถ้าคนดูคลิปวาทีก็คือเป็นลูกสาว KF31 ที่ผูกอยู่ที่เสาฟินาเล่
EP ที่แล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วเขาขอแบ่งลูกไปใช่ครับ
ตอนนี้ลูกสาวเขาย้ายไปแล้ว เอาแม่ F1 ท้องกับ CT 1/7แยกเพศ น้ำเชื่อ
น้ำเชื้อก็ 16,000 ครับ
หลอดละ16,000ครับ 15,000 16,000 ครับพี่น้อง
บางคนขาย 18,000
เอา15,000 16,000นะพี่น้องน้ำเชื่อ CT 1/7แยกเพศนอกนะครับ ก็ถือว่าเอามาใส่กับลูกผสม F1 ให้พี่ให้น้องเข้าได้เอาไปพัฒนาได้แบบจุใจเพราะว่าแม่เขาเป็น CY 096นะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่อยู่ในวงการบ้านเฮา นะครับส่วนสูงประกันให้ร้อยเท่าไดครับ
165บวกครับ
165บวกครับพี่น้อง
ดูคนจุงก็พอครับคนจุง 182ครับ
นี่ครับ คนจุง
ท่วมหัวครับ
สูง182ครับสูงถ่วงหัวเลยพี่น้องใหญ่เลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับเอาเบิ้งทางไทยนะครับผม
แล้ววัวใหญ่ๆเนี่ยครับดูข้อขานะครับไม่ล้มนะครับข้อขาดีมากครับ
ท้ายใหญ่นะครับ นี่ครับ ขอขาดีชีดงาม
ใช่ครับ
เอาตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
กี่เดือนนะครับ
ตัวนี้
พี่ต้นในท้อง
ได้2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับเบิ้งหน้าเขา เล็บจักหน่อยนะครับ ราคาเปิดไว้ที่อะไหรนะพี่ต้น
ราคาตัวนี้เปิดไว้ 155,000 นะครับ
150,000กับอีก 5,000 บาท
แล้วเป็นวัวที่เชื่องมากนะครับเนี่ยฮะจับได้ลูบได้นี่ได้ผม107
นี่ครับพี่น้อง
178ครับให้ยืนให้ดูครับนี่ว่าวัวสูงจริงไหมครับนี่
นี่ครับ
178ผมนะฮะ
นี่ครับ
แล้ววัว160กว่าครับ
เบิ้งครับพี่น้อง
ถ้าท้ายนี่เกือบจะมิดหัวผมแล้วครับนี่
ใหญ่ๆนะครับผม 100,000กับอีก
ใหญ่มากครับ 55,000ครับ
55,000 แค่น้ำเชื่อที่ 1/7แยกเพศ
16,000 แล้วครับ
หลอดละ15,000 16,000เดียวก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับผู้บางคนใส่เลือดลอยก็ยังประกล้าเลยนะครับผม
เพราะว่าผมว่าเฟรมมันใหญ่ดีเลยเลือก1/7มาใส่ผมว่าลูกออกมานี่เอาประกวดได้ครับก็เลยกะไว้ถ้ายังอยู่ผมก็ว่าจะเก็บไว้เก็บลูกไว้นะครับ
นะครับ ครับผม เอา นี่ครับพี่น้องนะครับผมลูกตัวก้อนสวยนะครับพี่น้องเห็นตัวจริงให้เบิ่งในคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับผม
ครับ ใช่ครับตัวแรกจ่ายมาดีมาก
เอา นะครับสำหรับผู้ชอบงัวทองนะครับก็มีให้เลือกทั้งหมด4ทอง
ครับ
นะครับอยากเอาไปนะครับให้พี่ต้นเล่าเลือกพอพันธุ์ก็มีให้เลือก2ตัวที่ใส่ตัวนี้ให้ครับพี่น้องหรือไผมักแม่ลูกผมบอกเลยว่าที่เด็ดครับพี่น้อง
แม่จ่ายลูกขั้นเทพ
นะครับผมแม่ใจลูกคันเทพแม่เป็น SK 520 ลูกสาวออกฟอร์ดโลโจ604พี่น้องกำลังตัดสินใจว่าสิใส่ออกฟอร์ดหรือว่ามีแม่520อยู่สิใส่พอได้ดีจังสีงามนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งคู่สุดท้ายกันครับพี่น้องว่าผิดหวังแน่นอนไผเบิ้งจนจบคลิปนี้ผมบอกเลยว่าได้เห็นของดีแน่นอนไปชมกันครับพี่น้อง
ครับ
ครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกคู่สุดท้ายครับพี่น้องแม่เป็นลูกสาว SK 520ลูกสาวนี่เป็นลูกออกฟอร์ดโลโจ604กี่เดือนแล้วครับพี่ต้นลูกสาว
ลูกสาวได้4 เดือนกว่าจะเข้า5 เดือนครับ
4 เดือนกว่าๆจะเข้า5 เดือน นะครับผมเองก็เพิ่งค้นพบนะครับผมว่า <laughs> ถ้ามี SK 520อยู่คอกซึ่งเป็นสายเก่าจากโชคนฤมิตฟาร์มนะครับผมเสียตัวเพิ่นก็ไปคัดพอพันธุ์ที่
แมทกันมาพอดี
นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นหูไปนะครับว่าออกฟอร์ดโลโจ604เหมาะกับการใส่ SK 520อีหลีครับพี่น้องซึ่งตัวนี้กับคอกพี่ต้นนี่ถือว่าตอบโจทย์มาเห็นแล้วนะครับผมมาเห็นแล้วกับผมบอกเลยว่ากล้ายืนยันได้ผมเป็นคนไทยเองเห็นโตตนของเพิ่นเองก็สุดยอดพี่น้องเบื้องล่องหลังนะครับผมอันนี้ออกฟอร์ดโลโจ604อายุเพิ่ง4 เดือนพี่น้องเบิ้งล่องหลังพี่น้องแตกมาหญ้านะครับผมแม่เป็น SK 520นะพี่น้องนะครับแดงจัดเจอหนาเจอลึกเจอใหญ่สไตล์สโมกกิงกัน109/7เบิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งถ่ายสวยๆเลยเป็นลูกแรกไหมพี่ต้นตัวนี้
ลูกแรกครับแล้วตัวนี้แม่เขาท้องอยู่นะครับตอนนี้ท้องอยู่กับ
ลูกแรก
KF31 แยกเพศนะครับ
เอานะครับผมใส่ KF31 แยกเพศเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเจ้าของเก่าเพิ่นทำมาไว้ให้
ใช่ครับเจ้าของเก่าทับมา
นะครับผมแต่ว่าใส่ออกฟอร์ดนี่ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์
โคตรแมทเลยครับผมว่าสวยมากตัวนี้ประกวดได้เลยครับดูเหลี่ยมตัว
นะครับ นี่ครับ นี่ครับผู้ใดได้ไปทองต่อไปผมว่าใส่พอเก่านี่ล่ะพี่น้องนะครับผมแต่ทองนี่เจ้าของเก่าเพิ่นใส่KF31
ใช่ครับ
มานะครับผม เหมาะเลยครับพี่น้องออกฟอร์ดโลโจ604ว่าใส่ตัวใดดีไผมี520อยู่ลองใส่เบิ้งครับพี่น้อง
นะครับวาทีลองดูนะครับ
นะครับ
ผมว่ามันกล่องไม่ขีดดีๆนะครับ
อุ้ยพี่น้องเบิ้งท้ายนะครับ
สวยมากครับตัวนี้
เบิ้งคอหลังพี่น้องผมให้เบิ้งคอขาออกฟอร์ดนะครับ
คอขาจิกดีมาก
คอขาดีชีดสวยนะครับ
ดูครับดู ชีสงาม ตัวนี้ผมบอกเลย
หาง ก็สวยนะพี่ต้นเนาะหางสุดสวยครับ
สวยสวยกว่าเลือดร้อยครับ
อุ้ยแต่เลือดลอยบางตัวกับบีดบ่ได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง ตัวนี้ยังไม่ได้ตี F ด้วยซ้ำ
ยังครับ
ยังไม่ได้ตี F ทั้งแม่ทั้งลูก
พอดีแม่
นะครับ
เขาท้องไงครับ ก็เลยยังตีไม่ได้กะว่าจะตีตัวนี้เป็น
ครับผม
F2 ก็ลองรอแม่คลอดก่อน
เอา ใครอยากได้แบบขาวสะอาดนะครับ แบบไม่ต้องตี
เอาไปตีแบรนด์เจ้าของเลยครับนี่ตี F1 ก็ไม่อาย
F เอาหรือใครอยากไปตีแบรนด์ของตัวเองเลือกได้เลย ที่สำคัญแม่ก็ท้องแล้ว
ใช่ครับ
เอาซื้อ2ได้3อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ต้น
แม่ลูกคู่นี้ซื้อ 2 ได้ 3 เนาะบาที
ครับผม
165,000ครับ
165,000เอาใครอยากได้ยานมก็จังว่ากัน
ราคานี้ผมบอกเลยสุดยอด
แต่ว่าตอนนี้เว้าราคาคูเพราะว่าแม่ก็ท้องแล้วนะครับ คุ้มนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ160,000นะครับได้ลูกออกฟอร์ดสวยๆนะครับเผลอๆนะครับ ผมใหญ่เป็นสาวจักหน่อย เอาไปให้เจ้าของเพิ่นนะครับ เสียตู่เพิ่นเบิ้งโตตนนะครับ รับรองนะครับได้เข่าฟาร์มใหญ่แน่นอนสาวหน่อยตัวนี้ครับพี่น้อง
แกยังไม่เห็นเฉยๆครับนี่
นะครับ เด็ดๆครับพี่น้องนะครับ160,000แม่ทองนะครับ
5,000
KF
31แยกเพศ
31แยกเพศกี่เดือนนะครับพี่ต้นตรวจท้อง
ได้ 2 เดือนครับ 2 เดือนกว่า
2 เดือนนะครับ2เดือนกว่าๆนะครับเอาแต่ถือว่าแม่สดลูกสวย เพราะว่าลูกเพิ่ง4เดือนแม่กระท้อง2เดือนนะครับก็ถือว่าได้ผสมเร็ว ถือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ดีเลยครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้ตะลูกก็คุ้มแล้วนะครับ
แต่ลูกนี่โคตรสวยเลยครับ ผมว่าผมเห็นแล้วผมหนีไม่ออกครับมันสวยจริงๆครับ
ครับพี่น้อง ลูกออกฟอร์ด ได้เห็นเงินแสนแน่นอนล่ะพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้เอานะครับว่าที่เว้าโพดนะครับ ผมว่านะครับมาเบิ้งตัวจริงดีกว่าเบิ้งคลิปแล้วครับลงมาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังนะครับ นี่ครับ เทน้ำใส่หลังนี่ว่ามันนะครับ <laughs> น้ำกิ่งใบบัวพุ่นละพี่น้องน้ำกิ่งใบบัวเลย
ไม่ใช่ครับ แล้วกำลังยืนเก่งแล้วนะครับ
นะครับ
ฝึกแล้วอะไรแล้วนะครับ เด็กกำลังโยงแล้ว
เอานะครับสนใจก็โทรมาหาพี่ต้นเบอร์ใดก็ครับพี่ต้น
081
ครับ
964 7971 ครับ
ครับผมเอา add ไลน์เบอร์นี้นะพี่ต้นเนาะ
แอดไลน์เบอร์นี้ครับ
เอามาชมตัวจริงได้ที่
ต้นทอนฟาร์มครับ
ต้นทอนฟาร์มนะครับบ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ครับ
นะครับผมอยากติดตามที่เพจหรือทักทายมาที่เพจ ชื่อเพจอะไรนะพี่ต้น
ต้นทอนฟาร์มครับ
ต้นทอนฟาร์มนะครับเอาสนใจแม่ลูกสวยๆสนใจแม่ทองนะครับผมเฟรมใหญ่ๆ160ก็มีครับพี่น้องนะครับทองแยกเพศ CT 1/7นะครับผมหรือมานะครับแม่ลูกฟัดนะพี่ต้นเนาะ
ดูฟัด
เอาก็ชอบนะครับหรือชอบเอาไปเช่ 1/50สนุกสนานกับการไล่พันธุกรรมนะครับมาที่คอกพี่ต้น
333 พร้อมกับแจ็ค 1/5
ผู้ใดไปเลี้ยงเนี่ยพยายามดูแลเขาให้ดีนะครับอยู่กับพี่ต้นแล้วดูแลดีครับพี่น้องเบิ้งงัวทุกตัวเพิ่น
ดูตะหนอกตัวนี้นะครับ
นะครับ
ระหนอกสวยมาก
พี่น้อง เบิ่งครับ
เส้นหลังสวยนะครับ
นี่ครับ
ดูนะ
กล้องไม่ขีดเป็นจังไดพี่น้อง เบิ่งเฟรมลำโตเพิ่น
นี่ฮะ ดูนะครับ
นี่ครับ
สุดเลยนะครับ ไม่มีแว็กไม่มีหักเลยครับ
นี่ครับงามๆครับพี่น้อง เอ้าจากลาไปกับบรรยากาศแม่ลูกสวยๆซื้อ2ได้3นะครับ165,000 5,000 บาทครับพี่น้องนะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากพี่น้องท่านนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของดีของงามที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮามีให้ชมเรื่อยๆ ฝากไว้ต้นทอนรุ่งเรืองยายนต์หรือต้นทอนฟาร์มนะครับผมเอามาเยี่ยมมาชมฮอดคอกก็ได้ครับพี่น้องเอา EP ต่อไปหามีเลือดลอยให้ชมใครอยากได้เลือดลอยเบิ่ง EP ต่อไปครับพี่น้อง EP นี้จากลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ